สวัสดีครับเจนาโตะนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เรามาพร้อมกับของเก่านะครับ รอบนี้ของเก่าของเรารอบนี้เนี่ยก็เป็นของที่เคยอยู่ในตู้ อีโว นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยกลับมาแบบมีการันตีนะครับ แล้วก็น้องสามารถเลือกได้สองชุดนะครับ ก็จะกลับมาในกิจกรรมร้านค้าโมโคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเนี่ยถูกใจหลายๆคนนะครับ เนื่องจากว่า ร้านค้าโมโคเนี่ยน้องสามารถเลือกของรางวัลได้เองนะครับ แล้วก็ ไม่เหมือนกับเขาเรียกว่าตู้สุ่มแปดทีที่รางวัลจะโดนล็อกมาสองชิ้นถูกไหมร้านค้าโมโคเนี่ยน้องอยากได้ชิ้นไหนน้องก็เลือกน้องไม่อยากได้ชิ้นไหนก็ไม่ต้องเลือกนะครับ ซึ่งตัว กิจกรรมร้านค้าโมโครอบนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบนะก็มีเวลาให้เล่นเจ็ดวันด้วยกันนะครับหนึ่งอาทิตย์เต็มๆสำหรับร้านค้าโมโครอบนี้โดยของที่อยู่ข้างในเนี่ยจะมาจากของตู้ อีโว หลักๆเนี่ย สองตู้ด้วยกันนะครับ ตู้แรกก็คือตู้ กราฟฟิตี้ แล้วก็ตู้ที่สองจะคือตู้เขาเรียกว่าเป็นแบบ เหมือนเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า มีอะไรบ้างแล้วก็อันไหนอยู่อันไหนนะครับ ซึ่งร้านค้าโมโคเนี่ยมีอยู่ขึ้นหรืออยู่หรือ เปล่า ขอเปิดให้ดู
I must ensure Hayato
มีมีมีอันเนี้ยอย่างสมมติว่าถ้าชุด ตู้สุ่มแปดทีเนี้ยน้องก็มันก็จะล็อกมาให้น้องสองอันใช่ไหมก็เลือกไม่ได้ แต่ร้านค้าโมโคเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าน้องสามารถเลือกของที่น้องอยากได้ได้เลย น้องอยากได้อะไรนะ เช่นแบบเอ้ยผมมีอันนี้แล้วผมเลือกอันนี้ดีกว่า น้องก็เลือกรางวัลพิเศษได้อีกหนึ่งอันนะที่น้องอยากได้ ซึ่งไอตัวร้านค้าโมโครอบนี้รางวัลใหญ่ก็เป็นชุด อีโว รางวัลพิเศษก็เป็นชุด อีโว เท่ากับว่าถ้าเกิดน้องสุ่มหมดตู้เนี่ยหกทีเนี่ยยังไงน้องจะได้ชุด อีโว ไปทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างในกิจกรรมนี้ นะ อาจจะหาชุดหน้านิดนึงนะต้องขออภัย นะเราจะไม่ตัดคลิปให้ด้วย เราขี้เกียจ <laughs> โอเคมาดูกันดีกว่ามาดูกันดีกว่ามาดูกันดีกว่านะครับ อืม อืมเลื่อนลงมาก่อน เลื่อนลงมาก่อน น่าจะเจอมันก็อยู่ใกล้ๆกันอย่างนะ เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งสองเจอแล้วสามสี่โอเคเจอแล้ว นะครับ อ่า โกลเด้นซามูไรนะครับโกลเด้นซามูไรเดี๋ยวขอจดก่อนอันไหนรีวิวไปแล้ว โอเค โอเค อ่า Golden Samurai เนี่ยจะเป็นรางวัลใหญ่นะครับ ก็มีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกัน มีทรงผม มีหน้ากาก นะครับ มีเสื้อ มีกางเกง มีรองเท้านะครับ ของเด็ดของเซตนี้พี่ว่าน่าเป็นหน้ากากกับ เสื้อนะครับ ความจริงกางเกงก็โอเค แต่หน้ากากกับเสื้อน่าจะเด็ดกว่า ทรงผม เอ้ย หมวกก็เหมือนกัน เห็นคนใช้หมวกอันสีแดงค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ แต่พี่ชอบหน้ากาก แต่พี่ชอบหน้ากากอันแดงมากกว่านะ อันนี้ก็ Golden Samurai ก็อยู่ในรางวัลใหญ่นะครับ อยู่ในรางวัลใหญ่ อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้นะ Silver Samurai อยู่ในรางวัลใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันที่สีของสองตัวนี้ เนี่ยตัวนี้พี่ชอบหน้ากากอันนี้ เท่ดี หน้ากากแบบยักษ์โบราณญี่ปุ่น นี่ตัวเสื้อนะ ตัวเสื้อนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นดอกซากุระร่วงโรย กางเกงสีขาวนะครับ รองเท้ารองเท้าเป็นเกียร์นะครับ ใครที่อยากได้เกียร์ ก็จัดไป นี่ก็มีเอฟเฟกต์ซากุระร่วงโรย ตัวนี้เป็นรางวัลใหญ่เหมือนกันนะครับ หนึ่ง สองในหกอันที่เลือกได้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ Golden Maiko นะครับ ตัวนี้จะเป็นของผู้หญิงนะ ของผู้หญิงนี้จะเป็นรางวัลรองนะครับ น้องเป็นรางวัลพิเศษที่น้องเลือกได้ ก็จะมีสี่ชิ้นด้วยกัน ก็คือเสื้อกางเกงทรงผมแล้วก็รองเท้า ทรงผมนี่จะเป็นทั้งหัวนะ คลุมทั้งหน้า นี่เสื้อเป็นแบบนี้ เสื้อก็เท่ดีนะครับ เสื้อก็เท่ดี มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน เป็นกลีบดอกไม้ กางเกง กางเกงจะมีความแบบเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อย แต่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่แบบรัดรูปนะครับ ก็จะเข้ารูปสวยงามดี แต่พี่เป็นคนไม่ค่อยชอบไปหุ่นยนต์เท่าไหร่ นี่รองเท้าสีทองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้สวยพี่ชอบอันนี้ แต่มันอาจแอบดูโป๊ๆหน่อยชุดนี้เพราะมันเป็นสีเนื้อ แต่ความจริงมันคือหุ่นยนต์นะ นี่ส่วนบนสวย นะครับ อันนี้ส่วนหัว นี่รองเท้า ตัวนี้พี่ชอบส่วนบน ตอนวิ่งต่อเนื่องก็จะมีเอฟเฟกต์ซากุระบิน ไอ้กลีบดอกไม้บินร่วงโรยไป อันนี้เป็นรางวัลรองนะ รางวัลใหญ่ตะกี้โชว์ไปแล้วสอง รางวัลรองสองนะ ต่อไปอ่า ก็จะมีอันนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับ ที่เป็นรางวัลรองอีกนะครับ อีกสองอัน อันนี้ก็เป็นเซต กราฟฟิตี้นะครับ นี่ทรงผมก็เท่ดี หน้ากากอาจจะแบบดู เยอะๆไปนิดนึง นะนี่เสื้อ เสื้อความจริงสวยนะ ของผู้หญิงอ่ะ มันเอาไปใส่กับชุดอื่นได้นะครับน้อง ตัวเนี้ย ไม่ได้เป็นเสื้อที่แบบอลังการงานสร้างอะไรเงี้ย แบบ ชิลๆหน่อย แต่นี้เปิดเลือดหรือเปล่าโหดจัง นี่กางเกงนะครับ ตูดหมี ตูดหมีแพนด้า มีเอฟเฟกต์สเปรย์ออกมา แล้วก็นี่เป็นรองเท้านะครับ ซึ่งอ่าตอนโดดร่มเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ นี่แหละ สเปรย์ออกมา ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกสีหนึ่งจะเป็นสีออกฟ้าหน่อยนะครับ เสื้อสวยนะครับ อย่างที่บอกว่าเสื้อไปใช้กับเซตอื่นได้นะตัวนี้ อันนี้เป็นแบบคล้ายๆเสื้อ เสื้อ สายเดี่ยวนะที่น้องสามารถเอาไปใส่กับชุดอื่นได้นี่เห็นปะใส่กางเกงยีนก็สวยดี ดูเป็นเสื้อแบบแนวธรรมดาธรรมดาอันนี้กางเกง นะครับ นี่รองเท้า อันนี้อยู่ในรางวัลรองนะครับ เหมือนเดิมรางวัลรอง รางวัลใหญ่อีกสองอันให้เลือกก็มีสองชุดนี้นะครับ เป็นของผู้ชายจะเฟี้ยวๆหน่อย แต่หน้ากากผู้ชายจะอลังการกว่านะ เสื้อ หน้าหมี กางเกง เหมือนกันนะครับมีเอฟเฟกต์ตอนโดดร่มรองเท้า ปั๊บ ครับ ให้ดูเร็วๆนี่เป็นลายกะโหลก อ่า อีกที่เหลือนะครับ ก็คือชุด ชุดระดับ สีทองนะครับ ใช่ไหมระดับทองสิน่าเป็นระดับทอง ฮึบ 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 ฮึบฮึบหาแป๊บ นี่นะครับ อันนี้อลังการมากอันนี้ก็เป็นรางวัลรองนะชุดผู้หญิงจะเป็นเอาง่ายๆคือชุดผู้หญิงจะเป็นรางวัลรองชุดผู้ชายจะเป็นรางวัลหลักนะครับ นี่การแต่งหน้าจะอลังการขึ้น ชึบ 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 นี่ก็เห็นคนใส่เยอะนะครับหมวกอันนี้กับหน้าตาอันนี้นะ หน้ากากซามูไรใหม่ไอ้หน้ากากปีศาจ นี่อันนี้จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มตรงแขนนะ ระดับสีทองจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มตรงแขน แล้วก็อีกสองอันก็คืออันนี้นะครับอันนี้ก็เท่ Lava Splash นี่ ผมจะเป็นผมแดง ตัวหน้ากากจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มนะครับ ชุดผู้หญิงเดี๋ยวพี่ชอบชุดผู้หญิงสีดำมากกว่าเพราะอันนี้มันดูแบบสีมันจ้าจีจ้าไปหน่อย แต่ว่ากางเกงอะสวย กางเกงสวย เท้านะครับผมผู้ชาย นี่คือหมดทั้งหมดสิบสองชุดด้วยกันนะครับก็คือจะมีรางวัลใหญ่หกชุดแล้วก็รางวัลรองหกชุดนะครับตอนที่น้องมาเลือกเนี่ย รางวัลใหญ่เนี่ยจะเป็นชุดผู้ชายหมดเลยหกชุดก็เลือกเอาอยากได้อันไหนนะครับ รางวัลรองก็จะเป็นชุดผู้หญิงหกชุดเหมือนกันนะครับก็มีระดับสีทองอยู่สองอันนะครับในรางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลรอง นะเหมือนกัน เลือกไปอยากได้ชุดไหนก็เลือกไปโดยที่ราคานะครับแล้วก็กิจกรรมจะมาวันไหนนะครับกิจกรรมจะมาวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ บอกไปแล้วนี่หว่าส่วนราคาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ราคา เก้าเพชร เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สี่เก้าเก้า หกเก้าเก้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องแบบดวงซวยๆเลยดวงซวยๆเลยนะครับ อ่า น้อง หมุนไปเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสี่เพชรหนึ่งพันแปดร้อยสี่เพชรน้องได้สองชุดเลยตกชุดละประมาณเก้าร้อยเพชรเองนะครับเก้าร้อยเพชรก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยบาทก็ การันตีนะครับอยากได้ไปจัด จบ แล้วสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย